ตอนนี้แฟนมวยก็คงจะทราบกันดีแล้วใช่ไหมคะว่าผลการต่อสู้ล่าสุดของเคียมรัน นาบาติกับเฟอร์รารี่แฟร์เท็กซ์เปลี่ยนเป็นไม่มีผลการแข่งขัน เนื่องจากว่าทั้งคู่นะคะ สุ่มตรวจพบสารกระตุ้นจากวาดาหรือองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลก เป็นองค์กรอิสระนะคะที่มีวัตถุประสงค์เพื่อต่อต้านการใช้สารกระตุ้นต้องห้ามทางกีฬาค่ะ ไม่ให้นักกีฬาเนี่ยโกงโดยใช้สารกระตุ้นหรือว่าเอาเปรียบคู่ต่อสู้ ซึ่งเคียมรันนะคะถูกแบนห้ามขึ้นชก หนึ่ง ปี ส่วนเฟอร์รารี่นะคะ ถูกแบนห้ามขึ้นชก สาม เดือนค่ะ ซึ่งทางเคียมรันนะคะ ตรวจพบสารกระตุ้น สาม ตัวจะมีดรอสทานโนโลน โมดาฟินิล และเมลโดเนียมค่ะ น่าเสียดายมากเลยนะคะกำลังจะได้ชิงแชมป์อยู่แล้วเชียวเคียมรันเนี่ยนะ ในขณะที่เฟอร์รารี่นะคะ ก็ตรวจพบ สอง ตัวและถูกแบนไป สาม เดือนสารกระตุ้นที่เจอในเฟอร์รารี่นะคะ ก็จะมีเฮปตามิโนและออกโทดรินค่ะ และข้อมูลเพิ่มเติมนะคะทุกคน เคียมรันเนี่ยนะคะ เคยถูก ไอ เอฟ เอ็ม เอ แบนมาก่อนหน้านี้แล้วถึง สอง ครั้ง ครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ถูกแบนไป หก ปีค่ะ และมาถูกแบนอีกหนึ่งครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นเวลา สี่ ปีค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาไปส่องคอมเมนต์แฟนมวยค่ะว่าว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่าจบเลยจะได้ชิงแชมป์อยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าเลือกถูกคู่ซะด้วย คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าว่าแล้วออกจะเกราะตีไม่เข้า คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่ามีตะกร้าสั่งซื้อไหมครับสารนี้ผมจะเอาไปทดลองผสมกับม้าดูเพื่อเป็นงานวิจัย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันคือยาอะไรครับผิดกฎหมายไหม ก็คือถ้าเป็นนักกีฬานักมวยนะคะ จะไม่สามารถใช้สารพวกนี้ได้ค่ะ มันผิดกฎ แต่ไม่ได้ผิดกฎหมายคือคนปกติใช้ได้ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่ากูว่าแล้วทำไมมันมีแรงชกจังที่อัดเต็มที่นี้เอง คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าตัวเก่งกูไปซะแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่านักสู้รัสเซียไม่แปลกใจที่โดบเพราะถ้าตรวจทุกคนเจอทุกคนมันอึดแล้วแรงเยอะเกินคนโดนไม่มีเมาแต่คนไทยมีได้ไงกระทิงแดงหรือ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่านึกถึงเคสทองพูนเลยทำบาบัวซ่าเท่าไหร่ก็ไม่ยุบ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าน่าจะเป็นสารหรืออะไรสักอย่างที่กินเพื่อบำรุงอาจไม่รู้ว่ามีสารนั้น หรืออาจไม่รู้ว่าสารนี้ห้าม คงไม่ได้เพิ่มให้เก่งอะไรมากหรอกน่าจะเก่งแบบนี้อยู่แล้วเดาๆเอานะ เห็นกีฬาอื่นก็มีเคสแบบนี้ก็ยื่นอุทธรณ์ก็มีคนมาตอบกลับนะคะว่าเคยมีประวัติน่าจะรู้แหละ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าจบเลยจะได้ชิงแชมป์อยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่ามีกันแทบทุกคนนั่นแหละนี่ขนาดสุ่มตรวจถ้าตรวจทุกคู่ทุกคนล่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าว่าแล้วเคียมรันไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าอย่าบอกนะว่าใช้มาตลอดที่ชนะคือ คอมเมนต์ต่อมานะก็บอกว่าพวกใช้ยาถ้าได้ใช้แล้วเลิกไม่ได้หรอกฮอร์โมนธรรมชาติมันไม่ผลิตแล้วหรือผลิตน้อยกว่าเดิมมากถ้าเลิกใช้ไปดื้อๆจะเหมือนชีวิตตกอับเลยคอมเมนต์สุดท้ายค่ะบอกว่าก็ว่าทำไมมันเก่งจังต่อยเป็นหล่นใช้สารนี้เองคอมเมนต์ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนหลายๆคนจากที่แอดอ่านคอมเมนต์มานะคะก็งงกันว่าอ้าวทำไมเคียมรันโดนหนึ่งปีแล้วเฟอร์รารี่ล่ะทำไมโดนแค่สามเดือนทั้งๆที่เคียมรันเนี่ยใช้มากกว่าแค่ตัวเดียวเองอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของแอดนะคะจากก่อนหน้านี้ที่แอดพูดไปเนี่ยเคียมรันเนี่ยโดนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะเป็นคนมีประวัติและประสิทธิผลของยาตัวที่เขาใช้เนี่ยมันมีผลรุนแรงกว่าแล้วก็อีกคำถามที่เห็นมาเยอะมากนะคะหลายๆคนสงสัยว่าอ้าวก็ในเมื่อโดนแบนแล้วแล้วทำไมถึงยังเข้ามาต่อยในวันได้ล่ะก็เพราะว่าที่เคียมรันโดนแบนนะคะเขาโดนแบนจากมวยสมัครเล่นค่ะไม่ใช่มวยอาชีพเพราะฉะนั้นเขาก็ยังสามารถเข้ามาต่อยในวันได้ค่ะแล้วก็อีกคำถามนะคะที่หลายๆคนพูดถึงคืออ้าวก็ในเมื่อรู้ว่ามันใช้ไม่ได้จะใช้ทำไมล่ะก็เพราะว่าเขาเป็นการสุ่มตรวจค่ะเพราะฉะนั้นนักกีฬาจะไม่มีวันรู้เลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยจะโดนสุ่มตรวจตอนไหนและนี่แหละค่ะคือทำให้ได้เจอก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนและถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ